สวัสดี เราชื่อน้ำตาล ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร เราเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย แต่จะสบายใจมากๆแค่ตอนที่อยู่กับคนที่สนิท แล้วก็เป็นคนที่ติดเพื่อนสนิทมากๆ เมื่อตอนมัธยมเราเป็นเด็กที่ทั้งเล่นหนัก ทำกิจกรรมเยอะ แล้วก็เรียนหนักมากเหมือนกัน เราชอบถ่ายรูปกับวิดีโอมาก โดยเฉพาะการถ่ายท้องฟ้าในช่วงที่ตะวันกำลังจะตกดิน หรือในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เราเป็นคนที่ชอบทั้งแมวแล้วก็หมา ปัจจุบันบ้านเราเลี้ยงแมวสิบกว่าตัว แล้วก็หมาอีกหกตัว แต่ด้วยความที่เราเป็นโรคภูมิแพ้ การกลับบ้านแต่ละครั้งของเราอาจจะทรมานสำหรับเราบ้าง เพราะว่าเราแพ้ขนของน้องๆ เราเป็นคนที่ชอบกิน แล้วก็ชอบถ่ายรูปอาหารมาก ใครมีร้านอาหารดีๆ สามารถแนะนำพูดคุยกับเราได้นะคะ และสุดท้ายสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือการได้ไปคอนเสิร์ต โดยเฉพาะคอนเสิร์ตของ เซเว่นทีน การได้ไปคอนเสิร์ตของ เซเว่นทีน ปีละครั้ง เป็นเหมือนการเติมพลังชีวิตให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อ เพื่อที่จะรอเจอ เซเว่นทีน ในปีต่อๆไป นอกจากจะได้เจอศิลปิน และได้ฟังเพลงของศิลปินที่ชอบแล้ว การที่ตัวเราถูกล้อมรอบไปด้วยคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ